الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد พี่น้องผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลละห์นะครับชุกร ขอบคุณต่อเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่พระองค์ทรงกำหนดให้พวกเรานั้น ได้ทำอามัลอิบาดะห์นะครับได้ มีชีวิตอยู่จวบจนกระทั่งถึงเดือนรอมฎอนนะครับใน ในปีนี้นะครับ พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับ ที่บรรดามุสลิมนะครับได้ เจริญได้มาจนกระทั่งถึงวันนี้เนี่ยกระเพาะมี อัลอิสลามนะครับ ซึ่งพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงให้เกียรติตั้งชื่อนี้ไว้ โดยให้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ชื่อว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็น ผู้สื่อนะครับเป็นผู้นำเอาคำสอนของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามา เผยแผ่นะครับเป็น เป็นต้นแบบ และเป็น ต้องบอกว่าเป็นครูนะครับให้มนุษยชาตินั้นได้เจริญรอยตามแนวทางของของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไม่ว่าจะเป็น เรื่องใดก็แล้วแต่นะครับเช่นใน เรื่องราวของอัลอะกีดะห์เรื่องราวของหลักความเชื่อ นะครับเรื่องราวของอัลอีมานการศรัทธา นะเรื่องราวของอิบาดะห์การเผยแผ่การดะวะห์ จรรยามารยาทและเรื่อง มุอามาลาตก็คือเรื่องราวของสังคม นะครับโดยที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มีคำสอนนะครับไว้ในอัลกุรอานใน ซูเราะห์ยูซุฟนะครับอายะห์ที่หนึ่งร้อยแปดว่า กุลนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งใช้ให้ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกกับท่านนบีว่ากุลจงกล่าวไปเถิดมุฮัมมัด ฮาซิฮิซาบีลีอะดะอูอิลัลลอฮิอะลาบะซีเราะตินนี่คือแนวทางของฉัน ฉันเรียกร้องไปสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะลาบะซีเราะห์บนความชัดเจน นะครับอย่างประจักษ์แจ้ง อะนะวะมานิตตะบะอานี ทั้งตัวฉันนะครับและผู้ปฏิบัติตามฉัน และ มหาบริสุทธิ์จงมีแด่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉันไม่ได้อยู่ในหมู่ผู้ตั้งภาคีนะครับ หมายถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ไม่มีแม้แต่นิดเดียวในการที่จะไปเป็นหนึ่งจากบรรดาผู้ที่ตั้งภาคีนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าวะมาอะนะมินัลมุชริกีนนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นไม่ได้อยู่ในหมู่ในในหมู่ผู้ที่ตั้งภาคีทั้งหลาย และพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังทรงได้ตรัสเอาไว้อีกนะครับในซูเราะห์อัลอะฮซาบ อายะห์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับว่า ละกอดกานะละกุมฟีรอซูลิลลาฮิอุสวะตุนฮะซะนะตุน ลิมันกานะยารจุลลอฮะวัลเยามัลอาคิรวะซะกะรุลลอฮะกะซีรอ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสเอาไว้ว่าโดยแน่นอนนะครับ ในรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นมีแบบฉบับอันดีงามนะครับสำหรับพวกเจ้าแล้วสำหรับผู้ที่หวังจะพบกับ พระเจ้านั่นก็คือหวังที่จะพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และหวังที่จะพบ วันอาคิเราะห์และรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างมากนะครับ แบบฉบับอันดีงามเนี่ยสำหรับบรรดามนุษยชาติทั้งหลาย นะครับนั่นก็คือแบบอย่างของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอันสูงส่ง นะครับจำเป็นที่จะต้องปฏิบัติตามนะครับในทุกคำพูดการกระทำนะครับและทุกสถานะเพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น มิได้พูดนะครับและมิได้กระทำตามอารมณ์ นะหากแต่เป็นวะฮีที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงยืนยันเอาไว้ว่ามายันติกุอานินฮาวา อินฮุวะอิลลาวะฮยุยูฮานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นไม่ได้พูดเองเออเองนะครับไม่ได้นึกว่าจะพูดจะปั้นแต่งเรื่องราวหนึ่งเรื่องราวใดก็แล้วแต่พอใจที่จะพูดก็พูดพอใจที่จะทำก็ทำไม่ใช่ แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายืนยันว่านบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นยูฮา ได้รับวะฮีที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผ่านมาจากท่านญิบรีลนะครับอะลัยฮิสสลามเรียกว่าอัลกุรอานนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือวะฮีกุบรอ นะครับซึ่งวะฮีกุบรอที่เรารู้จักหรือว่าสัมผัสกันนั่นก็คืออัลกุรอานนะครับซึ่ง เป็นคัมภีร์ที่ต้องบอกว่า ไม่มีคัมภีร์ใดพี่น้องที่อ่านแล้วจะได้ผลบุญนอกเสียจากคัมภีร์อัลกุรอานนั่นเองนะครับ นะ แต่ถ้าไม่ได้ประทานผ่านญิบรีลนะครับ ก็เรียกว่าหะดีษนะครับซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรง ดลใจให้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดนะครับหรือปฏิบัตินะท่านรอซูลุลลอฮ์จะไม่ทำโดยพละการนะครับอย่างนี้ผมเรียนว่านบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ใช่ผู้ที่จะมานึกและก็คิดเอาเองว่าสิ่งนี้สมควรที่จะทำอย่างไรแบบไหนอย่างไรไม่ใช่แต่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับวะฮีสองวะฮีด้วยกันนั่นก็คือวะฮีกุบรอและวะฮีซุกรอนั่นเองนะครับ ในอัลกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบอกเอาไว้นะ เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับนั่นก็คือการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ที่ยืนยันด้วยกับพระองค์เองว่านบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นไม่ได้พูดอะไรเองโดยพละการไม่ใช่ว่ามายันติกุอานินฮาวาอินฮุวะอิลลาวะฮยุยูฮา แต่สิ่งที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดออกไปกระทำออกมานั้นนะครับนบีได้วะฮีที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประเด็นที่สำคัญของเรื่องนี้นะครับนั่นก็คือ ความสำคัญของการปฏิบัติตามแบบฉบับของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เมื่อมาเปรียบเทียบกับข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยที่เกิดขึ้นในโลกมุสลิมปัจจุบันเนี่ยนะครับพี่น้องปรากฏว่ามันมีความแตกต่างกันมากในทางปฏิบัตินะครับซึ่ง เอ่อเราจะพูดเราจะกล่าวแบบแยกเป็นประเด็นเนี่ยมันก็คือหนึ่งนะครับวันนี้เนี่ย หากมองกันอย่างเป็นกลางเนี่ยเกี่ยวกับการสั่งสอนเกี่ยวกับการเรียนนะครับการสอนจะพบว่า เอ่อไม่ค่อยได้ผลนะครับถามว่าทำไมล่ะที่บอกว่าไม่ค่อยได้ผลเพราะผู้สอนนะครับหรือว่าพ่อแม่ที่มีบุคลิกภาพเพียบพร้อมจะเป็นแบบให้ผู้อื่นนั้นต้องบอกว่ามีน้อยมากนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ไม่ว่าจะเป็น ครูบาอาจารย์ที่สอนอยู่นะครับ และต้องบอกว่ายังไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องศาสนานะครับและแบบแผนที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เคยปฏิบัติเอาไว้ ทั้งๆที่ปัจจุบันเนี่ยพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับมีนักวิชาการนะผู้มีความยำเกรงและนักแก้ปัญหาเนี่ยต้องบอกว่าที่อยู่ในสังคมนั้นมีอยู่มากมายหลายคนด้วยกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับ ต่อไปนี้เนี่ยทุกคนนะครับต้อง หันมาประเมินนะและทบทวนว่า จะยังคงอยู่กันแบบนี้หรืออย่างไรนะครับหรือจะกล้าวหรือว่าจะจะเดินหน้าต่อไปนะครับลมหายใจเนี่ยถือว่าเป็นเป็นต้นทุนของของทุกคนนะครับทุกคนนั้นมีมีลมหายใจด้วยกันทั้งสิ้นวันเวลานะครับผ่านไปจะใช้ต้นทุนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาเนี่ยเท่าๆกันแลกกับอนาคตข้างหน้านะครับเพื่อให้เป็นผลดีกับตัวเองเนี่ยอย่างไรนะครับเพราะอย่างที่ผมบอกว่าต้นทุนหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะให้มาเท่ากันทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นคนสูงคนต่ำนะครับคน ติดดินหรือว่าคนสูงเฉียดฟ้าที่คิดว่าตนเองนั้นสูงแค่ไหนแต่ถามนิดหนึ่งพี่น้องเราจะใช้ ต้นทุนตรงเนี้ยเราจะใช้ไปอย่างไรโดยเฉพาะนักวิชาการศาสนา ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เวลามาเนี่ยเท่ากัน นะครับวันกับคืนหนึ่งก็มียี่สิบสี่ชั่วโมงอัลลอฮฺตะอาลาให้มือให้แขนให้เท้าให้ขาให้ทุกสิ่งทุกอย่างมานั้นเท่ากันเราจะทำเราจะใช้ต้นทุนตรงเนี้ยไปอย่างไรนะครับวันนี้เราต้องคิดประการต่อมานั้นก็คือข้อที่สองพี่น้องครับวันนี้มันมีอะไรหลายต่อหลายอย่างนะครับที่เป็นค่านิยมหรือเป็นกระแสนิยมในสังคมที่เอ่อมันมันไม่ดีงามนะครับคอยชักจูงสู่ความผิดพลาดนะเป็นค่านิยมที่ไม่มีในหลักการศาสนาแต่อย่างใดไม่มีในแบบอย่างของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ ไม่มี คนต่างๆเหล่านี้เนี่ยพี่น้องครับไปนิยมทำตามคนคนส่วนใหญ่นะครับโดยไม่รู้ว่า มันถูกต้องหรือไม่แต่พอพอเห็นพอคิดว่า สัมผัสได้ว่าคนต่างๆเหล่านั้นที่เป็นคนส่วนใหญ่นะเขาทำกันไอเราก็ทำบ้าง นะครับเมื่อผู้รู้ทำได้นะครับคนทั่วไปก็ทำตามเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับ อย่าได้ตำหนิคนทั่วไปที่เขาถามหาแบบอย่างของศาสนาเพื่อความถูกต้องนะครับแต่จงเขาเรียกว่าจงจงพิจารณาว่าสิ่งต่างๆที่คนส่วนมากคนส่วนใหญ่เขาทำเนี่ยมันมีร่องรอยที่มาจากอัลกุรอานมีคำสั่งใช้ที่มาจากอัลกุรอานมีร่องรอยมีหลักฐานมาจากหะดีษมีร่องรอยมาจากเหล่าบรรดาซอฮาบะห์หรือไม่มันเป็นตรรกะง่ายๆพี่น้องเรื่องราวของหลักเกณฑ์หลักการของศาสนาอิสลามนั้นถ้ามีคำสั่งที่มาจากกุรอานมีแบบฉบับที่มาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมร่องรอยจากเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ถ้ามันเป็นเรื่องอิบาดะห์เป็นเรื่องของหลักความเชื่อนะทำไปเถอะพี่น้องเชื่อไปเถอะแต่ถ้าหากว่ามันไม่มีนะครับอัลกุรอานไม่ได้สั่งใช้เอาไว้สุนนะห์ของนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้บอกเอาไว้ร่องรอยจากเหล่าบรรดาซอฮาบะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุมก็ไม่มีถ้าสมมุติว่ามันไม่มีนะพี่น้องแล้วคนส่วนมากไปทำนะมันมันก็เท่านั้นนะมันไร้ผลจะเอาคนส่วนมากมาเป็นเป็นหลักเกณฑ์หลักการมันไม่ใช่ เพราะฉะนั้นพี่น้องลองลองดูสินบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามนะถ้าเอาหลักเกณฑ์หลักการคนส่วนมากมาเป็นเป็นเป็นหลักแล้วแล้วเกิดในยุคสมัยของนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามนะพี่น้องใช้ได้ไหมล่ะไม่ได้นบีนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามเนี่ยอยู่บนโลกดุนยาเนี่ยด้วยกับการอนุญาตอนุมัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเก้าร้อยห้าสิบปีพี่น้องครับเก้าร้อยห้าสิบปี แต่การเผยแผ่ของนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามนะได้มาในเพียงแค่หยิบมือเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นความสำเร็จนะมันมันไม่ได้วัดกันที่จำนวนแต่มันวัดกัน จาก จากความเชื่อจากความอีหม่านของคนและคนที่ประสบความสำเร็จนั่นก็คือคือคนที่เป็นเป็นมุสลิมคือคนที่เป็นมุมินนั่นเองนะครับประการต่อมาในข้อที่สามวันนี้คนคนส่วนใหญ่นะพี่น้องแทนที่จะยึดเอาแบบอย่างของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาปฏิบัติ นะครับให้มันสม่ำเสมอนะให้มันเป็นกิจวัตรประจำวันเพื่อจะได้เป็นตัวตนที่แท้จริงของผู้ที่เจริญรอยตามสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่กับ บางคนบางกลุ่มนักวิชาการบางคนนักวิชาการบางกลุ่มเนี่ยกลับไปเห็นด้วยกับพวกพวกหลงผิดนะครับพวก ฟิรกะห์ หรือว่ากลุ่มที่มัน ดอนและหลงผิดทั้งหลาย เอาหลักการศาสนานั้นไปคละเข้ากับกับสังคมนะพี่น้องลองคิดดูนะครับซึ่งส่งผลให้ศาสนานั้นมันเสื่อมอย่าลืมนะพี่น้องนะคนต่างศาสนิกที่เขามองศาสนาอิสลามนะเขามองกันที่ผู้นำนะครับถ้าหากว่าผู้นำนั้นเขาเบนไปทางขวาเขาก็จะดูว่าเออนี่สังคมมุสลิมไปทางขวาแต่ถ้าหากว่าผู้นำเบนไปทางซ้ายคนที่เขามองนะเขาก็จะมองว่าศาสนาอิสลามนั้นไปทางซ้ายอะไรก็ได้ มันไม่ใช่แบบนั้นแต่หลักเกณฑ์หลักการของศาสนาอิสลามอย่างที่ผมบอกผมเน้นผมย้ำหลักเกณฑ์หลักการของศาสนาอิสลามนั้นดูที่กุรอานสั่งใช้หรือเปล่าถ้ากุรอานสั่งใช้ลุยพี่น้องแต่ถ้ากุรอานสั่งห้ามหยุด หะดีษสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสั่งใช้หรือเปล่ามีแบบอย่างหรือเปล่าถ้ามีแบบอย่างลุยแต่ถ้าไม่มีแบบอย่างหยุด นะครับร่องรอยของซอฮาบะห์มีหรือเปล่าถ้ามีจัดไปแต่ถ้ามันไม่มีก็หยุดมันก็แค่นั้นเองพี่น้องแต่วันนี้ คนที่เป็นผู้นำในสังคมนะ นะครับพยายามที่จะไปคุกเขานะครับพยายามที่จะไปเขาเรียกว่าไปรวมกับ บรรดากลุ่มที่มันมันหลงผิดเอาหลักการศาสนานั้นไปคละเคล้ากับสังคมซึ่ง มันส่งผลให้ศาสนานั้นมันมันเสื่อมเสียนะครับและหมดคุณค่าเช่น ให้ความสำคัญกับโลกดุนยาเนี่ยมากกว่าโลกอาคิเราะห์นะครับหรือว่าให้ความสำคัญกับการเรียนศาสนาเนี่ยมันมันน้อยกว่าภาคสามัญนะครับซึ่งการเรียนศาสนามันเป็นพื้นฐานของคนที่เป็นมุสลิมถ้าหากว่าคนเราเป็นมุสลิมเนี่ยฟัรดูอีนนะครับฟัรดูที่เราจะต้องประพฤติปฏิบัตินั่นก็คือเรื่องราวของศาสนาจะต้องเรียนรู้ในเรื่องราวของหลักเกณฑ์หลักการของศาสนาอิสลามนะครับ เอ่อมันเป็นต้องบอกว่าซึ่งมันเป็นวิธีที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นไม่เคยปฏิบัติ ในการที่จะให้ความสำคัญกับโลกดุนยามากกว่าโลกอาคิเราะห์แต่อาคิเราะห์กับดุนยาเนี่ยมันต้องแบ่งให้มันเท่ากันมันต้องเฉลี่ยให้มันเท่ากันวันนี้เราจะไปให้ความสำคัญกับโลกดุนยาล้วนๆมันก็ไม่ได้หรือเราจะไปให้ความสำคัญกับโลกอาคิเราะห์ล้วนๆเนี่ยมันก็ไม่ได้มันต้องมันต้องดูตามแบบฉบับของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้นะครับ บางครั้งบางคราวนะพี่น้องเรากลับไม่เคยมองผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับกับลูกกับหลานของพวกเรานะครับเห็นแก่ประโยชน์ในในโลกดุนยานี้เท่านั้นนะคนคนเหล่านี้แหละพี่น้องเราก็ต้องบอกว่าการประพฤติปฏิบัติของเขานั้นมันจะทำให้ศาสนาอิสลามนั้นเสื่อมเสียทีนี้พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับ การปฏิบัติตามแบบอย่างนะครับของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นต้องบอกว่ามันมันเป็นภาระผูกพัน มันเป็นภาระผูกพันนะกับคนที่เป็นมุสลิม โดยเฉพาะคนที่มีความรู้โดยเฉพาะคนที่เรียนรู้ในเรื่องราวของหลักเกณฑ์หลักการของศาสนาอิสลาม มุสลิมทุกคนเนี่ยพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับ มีภาระหน้าที่ที่สำคัญนะครับนั่นก็คือต้องเจริญรอยตามแบบฉบับของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างเคร่งครัดต่อเนื่อง นะอย่างเคร่งครัดต่อเนื่อง เอ่อทำเช่นนี้ได้เนี่ยพี่น้องครับก็จะได้รับแสงสว่างได้รับทางนำนะเพราะสิ่งเนี้ยมันเป็นต้นแบบนะครับนำไปสู่ความสำเร็จอย่างอย่างประสบความสำเร็จเลยทีเดียวพี่น้องนะครับอัลกุรอานเนี่ยได้ได้กล่าวไว้นะครับในในซูเราะห์อัลอะฮซาบนะครับอายะที่ยี่สิบเอ็ดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ทรงตรัสเอาไว้ว่าละกอดกานะละกุมฟีรอซูลิลลาฮิอุสวะตุนฮะซะนะตุนลิมันกานะยารจุลลอฮะวัลยอมิลอาคิรวะซะกะรุลลอฮ์กะซีรอ โดยแน่นอนในตัวของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นมีแบบฉบับอันดีงามสำหรับบรรดาคนที่เป็นมุสลิมสำหรับบรรดาพวกเจ้าทั้งหลายนั่นก็คือคนที่เชื่อในอัลลอฮ์เชื่อในรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสำหรับผู้ที่หวังหวังว่าจะพบกับอัลลอฮ์หวังว่าจะพบกับกับวันอาคิเราะห์และรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างมากมายพี่น้องทราบไหมครับว่าท่าน ปราชญ์ในด้านตัฟซีรนามอุโคตนะครับท่านหนึ่งนั่นก็คือเจ้าของตัฟซีรกุรอานอัลอาซีมนะครับนั่นก็คือท่านอิบนุกะซีรนะครับรอฮิมะฮุลลอฮ์เนี่ยได้อธิบายเอาไว้ว่าอายะห์เนี้ยเป็นต้นแบบสำคัญนะครับในการเจริญรอยตามท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มินกอลินจากคำพูดเอาฟิอลินจากการกระทำนะครับเอาตักรีรินและทุกๆสถานะการยอมรับของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เหตุนี้เองเนี่ยพี่น้องครับการเชื่อฟังและปฏิบัติตามของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ต่อท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในวันที่เกิดสงครามอะฮซาบเนี่ยพี่น้อง ในวันที่เกิดสงครามอะฮซาบโดยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ขอร้องให้ทุกคนนั้นอดทนนะนบีบอกกับเหล่าบรรดาซอฮาบะห์นั้นจงอดทน ให้ความสามัคคีนะมีกับพวกท่านทั้งหลายพวกท่านทั้งหลายต้องมีความสามัคคีและรอว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทำให้ความเลวร้ายของสงครามเนี่ยบรรเทาเบาบางลงเมื่อไหร่นะครับดังกล่าวนั้นเป็นเป็นที่มาแห่งชัยชนะของพวกเขาในที่สุดนั่นเองสงครามอาฮซาบนะพี่น้องเกิดขึ้นเพราะการรวมตัวนะครับของพวกฝ่าฝืนอันได้แก่บรรดามุชริกีนมักกะห์นะครับ ตระกูลกอตตอฟานนะครับบานูกุรอยซอฮ์พวกเขาเนี่ยเป็นต้องบอกว่าเป็นอันธพาลนะครับเป็นอันธพาลอาหรับนะ ทำสงครามกับบรรดามุสลิมนะแต่ถ้าว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบโต้พวกเหล่าร้ายคนต่างๆเหล่านี้พวกกุฟาร์มุชริกีนให้ประสบกับความปราชัยนะครับให้ประสบกับความล้มเหลวในการที่จะมาทำสงครามกับบรรดามุสลิมซึ่งในการทำสงครามครั้งนี้เนี่ยมุสลิมได้เห็นปาฏิหาริย์ต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงส่งมาช่วยนะครับให้ได้รับชัยชนะบ่งบอกให้รู้ว่าใครที่รักและเชื่อฟังรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพระองค์ก็จะทรงรักพวกเขาใครรักรอซูลุลลอฮ์ใครเชื่อฟังรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเชื่อเขาจะจะทรงรักเขาและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงช่วยเหลือเขา นะครับและช่วยเหลือในความเขาเรียกว่าให้ความปลอดภัยนะครับให้ความพ้นทุกข์พ้นโศกในทุกสิ่งทุกอย่างและทำให้พวกเขาเหล่าบรรดาซอฮาบะห์นั้นเชื่อมั่นว่าการเชื่อฟังการปฏิบัติตามคำสั่งนั้นส่งผลดีให้เห็นในที่สุดทีนี้พี่น้องครับเรื่องราวมันมันจะเป็นแบบไหนอย่างไรในในในตอนต่อไปเราจะได้มารับรู้กันว่าการเชื่อฟังรอซูลการเชื่อฟังในคำสั่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมันเป็นผลดีกับเหล่าบรรดาซอฮาบะห์และมันเป็นผลดีกับบรรดามุสลิมแบบไหนอย่างไรนะครับวันนี้จากลากันด้วยกับเวลาเพียงเท่านี้ครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบียินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์